คือขยะนะเราจะทิ้งก่อนขึ้นรถ เขาไม่ให้ มี อาหารหรือเครื่องดื่มขึ้นไปเนาะ
อันนี้ก็เป็นความรู้นะ
แมนครับ
อันนี้คือความรู้มาความรู้อีกหนึ่งความรู้ที่ครูต้องไปบอกนักเรียนนะ
ใช่ใช่ ต้องบอกนักเรียน
แม่นอ้าย น้องอยากให้ลูกกับน้องเว้ากับพี่น้องบ่ฮู้ได้น้องบ่ฮู้
อืม
แม่น
เดี๋ยวครูถ้าครูพูดอย่างนี้มันจะเป็นการ ตำหนิสอนผู้ชมว่าเราเป็นครู ทำไมเราถึงไม่รู้ เป็นขยะรีไซเคิลนะ นี่
วันนี้
คุณ
เดี๋ยวนะขอ
ครูก็ต้อง
คุณครูก็ต้อง
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอันนี้แหละน้องมาแล้วแบบน้องอยากมาเที่ยวมา
เอามาทิ้งขยะ
ฮู้ เอาบทเรียนนำ อันนี้บ่ฮู้เลยถ้าบ่ซั่นจับไปพุ่นนำ จับ
เออ <laughs> ถ้าบ่ฮู้ก็คือจะถือขึ้นไปเลยแม่นบ่
ไปพร้อมได้
ของแม่ครัวเดี๋ยวจะพาครัวไป
เออนี่
อันนี้ขยะเปียกมีแยกอีกทุกคนอันนี้ขยะ
เขาจะมีแยก
รีไซเคิล
รีไซเคิล
อันนี้ขยะทั่วไป
ขยะเปียกก็ได้นี่ใส่นี่ก็ได้
อันนี้ใส่นี่ก็ได้ใส่นี่ก็ได้เนาะ
แมนแมน
อ๋ออันนี้เขาใส่ขยะเปียกเนาะ
ครับ
รีไซเคิลเขาจะเอาไป
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะวันนี้ จะพา
ดูสิ
ครูออ
รถไฟ สายสีทอง
ครูออครับ บาโบเนาะ
ครับผมครับ
นะครับ
สบายดี
สบายดีสบายดี FC บ่าวตู่ภาษาบ่าวเล่า
กสิพาเพิ่นขึ้นรถไฟ แอร์พอร์ตลิงก์
ยังก่อนบ่าวตู่ครัวได้ยินเสียงยังก่อน
ฮะ เห็นบ่ได้ยินเสียงบ่
ขึ้นรถ
ชั้นล่างก็มีรถไฟนะ ชั้นล่างมีรถไฟนะมีรถไฟนะเพราะฉะนั้นรถไฟสามชั้น รถ
รถไฟสามชั้น
ไฟดีเซลรางรถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์
ปาด
มีสามชั้น เมื่อกี้เนี่ยรถแล่นน้ำพื้นเลยแล่นน้ำไอ้ล่าง
เข้ามาเสียงเนี่ย วิ่งสองห้าอยู่
เออ นี่คือเสียงรถไฟ ดีเซลรางเนาะ
รถไฟดีเซลไปทางภาคตะวันออกนะจากสถานีกรุงเทพเราเลยที่รู้กันว่าเป็นหัวลำโพงเนาะหัวลำโพงไปที่นู่นคลองลึกสระแก้วแล้วไปปราจีนไปฉะเชิงเทรา
แมนแมน
รถไฟสายตะวันออก จะอยู่ที่หัวลำโพงแต่ถ้าเกิดว่าไปทางหนองคายไปทางเหนือก็จะอยู่ที่ สถานีกลางบางซื่อไปขึ้นที่นู่น
อ่า อ่า
นะ
มาหลายเทื่อยังบ่ฮู้ถ้า2-3มื้อแล้วบ่มีคนนำเที่ยวพาเที่ยวนี่บ่ฮู้แล้วหลงทางเลย
เอาละบัดนี้ครัวสิพาครัวไปขึ้นรถ ไอ้ รถไฟฟ้าเนาะรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์ รถไฟความเร็วประมาณ140แม่นบ่
146
เออ146โอ้
46 หรือ45นี่แหละ
จริงๆนะเขาแล่นใน150พุ่นละแต่เขาแล่นบ่ถึงดอก
โอ้
เพราะว่าสถานีมันใกล้กันนะเขาก็จะอาจ
คือก็สถานีมันอยู่ใกล้กันเนาะ
บ่ถึงกับสิเร่งปานนั้น เออ
วิ่งแล้วก็หยุดวิ่งแล้วก็หยุด
เออ โอ้ ครูอพร้อมยังนี่ พร้อมหรือยังที่จะไปสัมผัส
ฮะ พร้อม พร้อมแล้ว
สิ่งแปลกใหม่
เอาเลย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอีกแล้ว
พร้อมแล้ว
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอีกแล้วมันเป็นยังไงก็ต้องตื่นเต้นถามก่อนถามก่อน
คือแบบ ถ้าบ่เคยเห็นได้แล้วก็ได้ยินเขาเว้ามันจะมีแถบ่แบบ
<laughs> อืม
สิ่งที่มันแปลกใหม่สำหรับเฮาเขาเฮ็ดให้เฮาตื่นเต้น
แต่ต้องขออนุญาตเดี๋ยวก่อนนะคลิปวิดีโอนี้นะเพราะว่ามีหลายๆคลิปเนาะที่มี FC สื่อมาว่าเวลาเราไปนั่งรถไฟในที่สาธารณะ
อ่า
นะหรือสิ่งใดก็แล้วแต่เวลาเราอยู่ในห้องโดยสาร
อ่า
ห้ามใช้เสียงดัง และ ที่นั่งที่เป็นสำรองสำหรับผู้ทุพพลภาคแล้วก็เว้นไว้การเดินขึ้นบันไดแล้วก็ต้องชิดฝั่งขวาแม้กระทั่งทางเดินเนี่ยเราจะไปเดินเกะกะผู้อื่นเขาเดิน
อ่า
นี่ก็ฝากไว้กันแล้วกันนะเพราะว่ามีทาง
ครับ
FC ติงมานะเราอยากให้
อันนี้ก็ความรู้ได้เนาะอันนี้คือความรู้ใหม่
เป็นมันเป็นมารยาทเนาะเป็น
เป็นมารยาทของการเดินทางนะ
ความรู้ใหม่สำหรับพ่อเพราะว่าบ้านเฮามันบ่มีแบบนี้เด้
คือมันเป็นความรู้ที่ครูอ่ะเป็นแม่พิมพ์ของชาติอ่ะจะไปสอนนักเรียน
ของชาติ
โดย
อืม
คือประเทศไทยเนี่ยอาจจะบอกว่าเป็นโลกอนาคต ที่ส่งต่อก่อนและให้เราไปค้นคว้าและเราไปใส่สมองของนักเรียน ให้นักเรียนได้มีพื้นฐานตั้งแต่นักเรียน
ไป ได้ไปปลูกฝังให้นักเรียนเนาะอ่า
จนไปถึงผู้ใหญ่ปลูกฝังนะพร้อมหรือยัง
พร้อมไหมยัง
แล้ว
ถ้าพร้อมแล้วให้ทางเจ้าของช่องพาไปเลย
ไป
ไปไป
ทางใด
นี่ถ้าขึ้นบันไดเลื่อนนี่
น้องบ่ฮู้บัด
ไป
สู้ชีวิตกับบันไดเลื่อนแล้ว
ไม่สิว่าสู่ชีวิตเนาะ
น้องย่านเด้อแม่
<laughs> จะพาครูอ๋อไปขึ้นแอร์พอร์ตลิงก์ คือ ขยะนะเราจะทิ้งก่อนขึ้นรถ เขาไม่ให้ มี อาหารหรือเครื่องดื่มขึ้นไปเนาะ
อันนี้ก็เป็นความรู้นะ
แมนครับ
อันนี้คือความรู้มาความรู้อีกหนึ่งความรู้ที่ครูต้องไปบอกนักเรียนนะ
ใช่ใช่ ต้องบอกนักเรียน
แม่นอ้าย น้องอยากถ่ายคลิปแล้วก็เว้ากับพี่น้องบ่ฮู้ได้น้องบ่ฮู้
อืม
แม่น
คือครูถ้าครูพูดอย่างนี้มันจะเป็นการ ตำหนิของผู้ชมว่าเราเป็นครู ทำไมเราถึงไม่รู้ เรื่องมารยาทในส่วนนี้ครู
ก็แบบว่าขึ้นรถ
อ๋อ
ปกติอยู่บ้านเฮาขึ้นรถมันต้องมีเมื่อกี้พวกคิดว่าสิ
อ๋อ
เออ
จับเราก็สิกินไป
อ๋อสิกินขึ้น
นะ
อยู่บ้านเฮานี่กินอยู่ในรถเลยตาม
รถ
แม่น
สบายแต่อยู่ไทยนี่คือ
อ๋อบ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ได้เด้
บ่ได้
เพราะฉะนั้นครูอสงสัยว่าขึ้นรถแล้ว
แม่น ขออนุญาต
ทำไมถึงไม่ ควรนำเครื่องดื่มไปดื่มในบนรถโดยสาร
ใช่
ครูอยากเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนได้รู้เนาะ
แม่นแม่นเดี๋ยวน้องขอถ่ายคลิปละอายเบ้าตัวนี้แหละเด้อ
นี่คือ เป็น
อ่ะมา
น้องกะทักทายสบายดี
อ่ะเดี๋ยวเราเอาไปทิ้งขยะก่อน
นี่
มาอยู่นี่บ่มีเนาะ ยังโง่ ก็ไปกันไปไหม
เป็นขยะรีไซเคิลนะ นี่
วันนี้
คุณ
เดี๋ยวขอ
ครูก็ต้อง
คุณครูก็ต้อง
อันนี้
เอามาทิ้งขยะ
สำคัญที่สุดอันนี้แหละน้องมาแล้วแบบน้องอยากมาเที่ยวมา เอาบทเรียนนำอันนี้ผมรู้เลยธรรมชาติจับไป
อ่า
จับ
เออ <laughs> ถ้าบ่ฮู้ก็คือจะถือขึ้นไปเลยแม่น
ไปพร้อมได้
คือ
บ่
ให้ครัวเดี๋ยวจะพาครัวไป
เออ
อันนี้ขยะเปียกมีแยกอีกทุกคนอันนี้ขยะ
เขาจะมีแยก
เอารีไซเคิล
รีไซเคิล
รีไซเคิล
อันนี้ขยะทั่วไป
ขยะเปียกก็ได้นี่ใส่นี่ก็ได้
อันนี้ใส่นี่ก็ได้ใส่นี่ก็ได้เนาะ
แมนแมน
อ๋ออันนี้เขาใส่ขยะเปียกเนาะ
ครับ
รีไซเคิลเขาจะเอาไป ที่เราสวัสดิการ
ครูออมันไปซื้อตั๋วอยู่เนาะ ซื้อปี้ ให้เพิ่นลองไปซื้อ ที่จริงก็มีหยอดตู้นะแต่ว่า
ไม่ใช่
หลายคนเนาะมันสิยุ่งยากก็ซื้อทีเดียวเลย
คืออยากให้เรียนรู้นะให้เรียนรู้
ได้เรียนรู้นำ
ว่าที่
การซื้อตั๋วซื้อปี้
แรกๆนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็ไม่รู้แล้วเราก็กลับมาล่องที่นี้กัน
นี่ละเฮาก็
คืออยากให้คลิปนี้เป็นแนวทางนะสำหรับ
แมน
แรงงานลาวหรือว่าคนที่มาเที่ยวประเทศไทยนะคนลาวเนาะ
แมน
ได้เห็นถึงการเดินทางถึงการสื่อตัวอย่างสินะเป็นแบบไหน
เห็น การเดินทางการ มีระเบียบวินัยเนาะ
หลายอย่างหลายอย่าง
หลายๆอย่าง
การใช้ชีวิตเนาะ
แมนแมน โอเคไป
นี่ คืออะไรวะ
ได้
อย่างเนี่ย
อันนี้ช็อกโกแลตบ่
อันนี้ก็เรียกว่าชิป
ชีพอ่ะ
เป็นชิป
อ๋อ
ถ้าว่าถ้าเอินปีเอินตัว
เปลี่ยนตัว
อันนี้มันจะเป็นชิป ไงกูเอาอ่านให้ฟังหน่อยครูเป็นภาษาต้องทดสอบครูก่อนนะ
เออ
ครูภาษาอังกฤษนะ ครูจะอ่านได้บ่อะ
Property of Asia อย่าง เอราวัณ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นไหม
มันแปลว่าอะไรนะ
แปลบ่ได้
<laughs> ไป
อ่ะ
เดินทางกันไปเดี๋ยวจะไปเห็นรถไฟ
ไป
ไปทางใด
ข้างบนกัน
ไป
ทางมืด
จะแม่นสังเกตคักเนาะหัวได้ <laughs> ไปเดิน
เหลือ 5 บาท
เออเดินเออเนาะว่าเก็บไว้ให้ละ แตะเข่าเลยนี่แบบนี้
แตะเลยเนาะอ๋อ
แตะ
เขามาเปิดเอง เปิดเองเลย ถ้าน้องไปดึงก็ได้
รถไฟข้างบนเนี่ยนี่ มีอะไรเพื่อห้าหายใจแบบนี้ นี่ เครื่องกระตุ้นหัวใจอัตโนมัติ
โอ้
โอ้ นี่นี่นี่ นี่
เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเนาะ
กระตุกหัวใจเนี่ย
โอ้
แต่ว่าเป็นเครื่องกระตุกหัวใจแบบไฟฟ้าอัตโนมัติเวลา เราไปกระตุ้นหัวใจ ฉุกเฉิน
เมื่อเกิดเหตุ
พญาไทน้องอ่านทึกบ่หัน
นั่น
แมนแมนพญาไทปะ
ให้เราพาชม
ขึ้นไปเทิง
ให้เราพาชมวันนี้ครูไปอ่านพญาไท
บันไดเลื่อน
ไป
หุ่นมันขึ้นทั้งหุ่น
อยากให้อายเว้าเกี่ยวกับมารยาทในการไปขึ้น
ไปหาครูออขึ้น
ก็ฝากนักเรียนครูนะครับติดตามครูนะครับที่ครูนี้จะเรียน
รถไฟ แอร์พอร์ตลิงก์ ไปสุวรรณภูมิ
ของประเทศไทย
คนหลายบ่ครูออ
โปรดทราบ ขณะใช้บันไดเลื่อน กรุณาจับราวบันได และให้ความดูแลเป็นพิเศษแก่เด็กและคนชรา
เป็นยังไง
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ Your attention, please.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครูออ
นี่แหละรถไฟความเร็ว 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โหนะครับคนร้าย คนร้าย
เดี๋ยวให้คนออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยเข้า
มันหลาย แล้วต้องจอด
หลายวะ
ให้คนข้างในออกมาก่อน
แม่นให้คนข้างในออกมาก่อน
แล้วเราไปด้าน
โทษ
ครัวคนหลายวะ
คนเยอะ สถานีเริ่มต้นนะคนเลยหลาย
ครูอ ตะลึงเลยนะครับท่านผู้ชมครับคนเยอะมากนะครับ นี่คือรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์นะครับแอร์พอร์ตลิงก์นะครับ คนเยอะมาก
ไปเอาขึ้นไปพี่ ตามเข้าไป ครูออเห็นบ่
ໂດຍ
รถเฮานั่งรถไฟฟ้านี่ความเร็วสูงประมาณ 120 แต่ว่าแซงรถบนทางด่วนหมดเลย เฮาอยู่สูงก็เหมือนกับคล้ายๆ ว่าเฮามันแล่นช้าเนาะ อยู่สูง
ໂດຍ ພຸ້ນທາງດ່ວນ
มอเตอร์เวย์
มอเตอร์เวย์
รถมอเตอร์เวย์เขาแล่น 120 ພຸ້ນแหละ แต่ວ່າລົດໄຟຍັງແຊງເສີຍ.
ປາດ
ເຮົາສັງເກດເບິ່ງເສົາໄຟປັບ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 .
ໄວ
ໄວເນາະ. ถึงสุวรรณภูมิแล้ว
Next station, Suvarnabhumi Station.
ว้าว
สถานีต่อไป สถานีสุวรรณภูมิ
จากลอยฟ้าลดระดับลงมา มุดใต้ดินนะครับ
Suvarnabhumi Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีสุวรรณภูมิ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้าซิตี้ไลน์เราค่ะ We hope you enjoy our service and have a nice journey. Thank you. 感谢各位乘客使用城市电铁路，希望您能够我们的服务，并祝您旅途愉快。谢谢。
เอ้าเราคือลงใต้ดิน
ไม่ได้ <laughs> มาโผล่อยู่สนามบินเลยเด้
เป็นยังไงฉันใจดีคุณครู นี่เราถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว
อันนี้สนามบินสุวรรณภูมิแล้วคือมันลงอยู่ใต้ดินซะ
ไม่ฟังก็จะ
ยนต์อยู่เทิง
อยู่เทิง
เดี๋ยวก็ขึ้น เฮาขึ้นไปเทิง
มีลิฟต์ด้วย
ขึ้นได้บ่
ลิฟต์
ขึ้นก็ได้
สำหรับ คนชราและคนที่มีกระเป๋านะครับเราก็ขึ้น
เฮาขึ้นบันไดเลื่อนให้เขา
ระเบียบไหม
ใส่ ลิฟต์คนที่มีกระเป๋า
เข้าแถว ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็มีระเบียบวินัย นี่แหละคือสิ่งที่ครูได้เรียนรู้ ตอนนี้คือจะไป พญาไท เข้ากรุงเทพ
จะกลับไปที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ สถานีพญาไท
สุวรรณภูมินะก็จะเข้ากรุงเทพนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะ ก็จะใช้การเดินทางด้วยวิธีนี้นะ
นี่คือสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ชั้นใต้ดินเนาะ หลังจากที่ พาครูออนั่งรถ แอร์พอร์ตลิงค์มารถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์นะครับ มาถึงสุวรรณภูมิ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับผม
เส้นสายสีเหลืองหั่น เฮาต้องเบิ่งว่าเฮาอยู่จุดใดเฮาบ่ควรเด้อเนาะ ไปเหยียบเส้น สีเหลือง แล้วก็มันจะมีบางบ่อน ที่
สุวรรณภูมิครูก็ได้นั่งรถไฟที่มีความเร็ว สิ่งที่อยากให้ครูรู้คือประเทศไทยมีรถไฟความเร็ว
มีน่ะ รถไฟความเร็วสูง เพราะว่าครูบ่เคยได้ยินคนไทยเว้าเด้
คือไม่ใช่รถไฟความเร็วสูง แต่มีรถไฟที่มีความเร็ว ถ้าสูงจริงๆก็250ขึ้นไป
อ๋อ สำเนียงบ่สูงเทื่อ ปาด เมื่อกี้ครูออเบิ่งจนแบบ วินหัว แบบมันไวลิบๆ แล้วก็สูงหั้นนะ
เฮาอยู่สูง เฮาสิแนมลงมาข้างล่าง เฮาสิรู้สึกว่าช้า แต่จริงๆ น่ะ รถที่แล่นอยู่มอเตอร์เวย์น่ะ รถไฟยังแซงเลย ปู๊ด
เห็นไหม เวลาปิดประตูเนี่ย ทำไมต้องปิดแน่นปิดแรง เพราะว่าเวลารถวิ่งเร็วๆ แล้วมันจะมีเสียงเพื่อเก็บเสียง
อ๋อ หั้นแหละ สงสัยจะฝากถาม คิดว่าฝากถามเมื่อกี้เนาะ คือแบบ เอ๊ะ บ่แม่นเพราะเครียดให้ไผบ่ คือว่าปิดประตูแฮงแท้ โดย
แล้วคลิปต่อไปครูออจะได้ไปชมสนามบินสุวรรณภูมิติดอันดับ 5 ของโลกนะฮะ
ระดับโลก
เลยนะ
สนามบินที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ติดอันดับโลก
ติดอันดับโลก
ความสวยงามพร้อม
ความสวยงาม
ก็ฝากติดตามคลิปตอนต่อไปกันแล้วกันนะครับผมนะฮะ
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพบเจอกับคลิปหน้านะครับผม สบายดี